อัปเดตเรื่องต้องรู้โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีค่ะ ก็เงียบหายกันไปสักพักนะคะสำหรับโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าตังดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะ แต่เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ทางคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ได้ออกมา เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมนะคะ ได้เห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะคะ ซึ่งมติในวันนั้นสามารถที่จะแยกเป็นหัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินดิจิทัลนะคะ ก็คือประชาชนจำนวน ห้าสิบ ล้านคนนะคะ โดยจะต้องมีเกณฑ์ ก็คือว่าจะต้องมีอายุเกิน สิบหก ปีณวันที่มีการลงทะเบียนค่ะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีนะคะ และ มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ และหัวข้อที่สองนะคะ เงื่อนไขของการใช้จ่ายเงินดิจิทัลนะคะ ข้อแรกก็คือระหว่างประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ ซึ่งมี แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอนะคะ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็ก ที่ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นนะคะ สอง ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ซึ่งไม่กำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอและขนาดของร้านค้า ทั้งนี้นะคะ การใช้จ่ายเงินดิจิทัลสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบดังนี้นะคะ โดยรอบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ แต่ในรอบที่สองขึ้นไปนะคะ จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า โดยจะไม่จำกัดขนาดร้านค้าค่ะ สำหรับประเภทสินค้าก็แทบจะทุกประเภทนะคะ สามารถที่จะใช้จ่ายผ่านโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ยกเว้นสินค้าประเภทอบายมุข น้ำมัน บริการ และสินค้าออนไลน์ค่ะ และรวมทั้งสินค้าที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการนะคะ จะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนะคะ ซึ่งก็มีนะคะ ข้อแรกนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ หรือ สอง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ แห่งประมวลรัชดากรนะคะ หรือ สาม ภาษีเงินได้นิติบุคคล ทางนี้นะคะ ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันที หลังจากประชาชนใช้จ่าย แต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ ในรอบที่สองเป็นต้นไปค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำระบบหรือแอปพลิเคชันนะคะ หรือที่เรียกว่าซูเปอร์แอปนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเคยได้ยินว่าอาจจะใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แต่บางเสียงก็จะบอกว่าอาจจะเป็นแอปทางรัฐนะคะ ซึ่งเป็นแอปของรัฐบาลโดยตรงนะคะ อันนี้นะคะก็จะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ โดยทางรัฐบาลนะคะก็จะจัดทำแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ โดยมุ่ง ไปที่ ให้เกิดความรอบคอบโปร่งใสและสามารถที่จะตรวจสอบได้ตามกฎหมายนะคะ สำหรับหัวข้อต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของแหล่งเงินที่จะนำมาดำเนินโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนนะคะ ทางรัฐบาลจะนำเงินมาจากไหนจำนวนมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็ได้ข้อสรุปก็คือจะใช้เงินจากงบประมาณ สาม แหล่งนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง งบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นปีพศ หน้านะคะ สอง การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ นะคะ นั่นก็คือธกสนะคะ สาม การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ก็คือช่วงเวลาของการดำเนินโครงการค่ะ ประชาชนและร้านค้าจะสามารถเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาสที่สามของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีการเริ่มใช้จ่ายในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการป้องกันการทุจริตของโครงการนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตนะคะ ทางคณะกรรมการก็ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการค่ะ โดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ และผู้บัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางเป็น อนุกรรมการและเลขานุการร่วมนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่หลักในการตรวจสอบวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำผิด กฎเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการนะคะ รวมถึงการกระทำที่อาจฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับข่าวสารในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ว่าทางรัฐบาลนะคะ จะแจกเงินให้กับประชาชนในช่วงเดือนธันวาคมจริงหรือไม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ ทางช่อง Maitao ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ